เสกนี่ผมเมตตาเขานะ เสกโลโซเนี่ย เสกไม่ใช่คนร้าย เขาเป็นศิลปิน อารมณ์ดีอารมณ์เพลงอะไรนะแต่เขามีปัญหาครอบครัว ทำให้เกิดภาวะความเครียดแล้วก็เบรกแตกแล้วก็ออกครับผมว่าติดไม่นานครับเสกนะติดไม่นานนะครับ เขาก็รุ่นลูกผมอะเสกอะรุ่นลูกผมอายุรุ่นลูกผมนะครับ อยู่ข้างในก็แต่งเพลงนะครับเป็นขวัญกำลังใจของนักโทษด้วยกัน คิดว่า เราไปได้เพื่อนใหม่ไปได้ประสบการณ์ชีวิตใหม่นะครับแล้วก็ต้องมาตั้งสติหน่อย ต้องตั้งสติหน่อยนะครับ ถ้าผมสนิทเนี่ยผมขับรถไปบอกแล้วไอ้เสกอาเรวัตมานะไอ้ฮา ตั้งต้นใหม่ได้อายุยังไม่เยอะนะครับอายุยังไม่เยอะนะครับ ผมเมตตาเขานะนะเมตตาเขา